สวัสดีท่านผู้ชมผู้รักการผจญภัยท้องทะเลทุกท่านนะครับ แคทาลินา Ep9 เป็น quest ที่เราจะต้องมารับ จากยูเนียน ที่เมือง พอร์โตนะครับ ก็ เรามารับ quest เลยนะครับ เป็น rare quest ด้วย คนหายเหรอ Perfio Oric ตามหาคนชื่อ Perfio Oric ครับโปรดมาที่โรงแรมที่เมืองพาม่าโอเค รับเลย ขึ้น quest เลย เบลล่าบอกว่าออริกเหรอ ฉันคิดว่า คนคงนี้ ต้องมีใครบางคนที่ตามหาคุณอยู่นะ โพฟิโอคนนี้เหรอ ฉันเหรอ นั่น ไม่น่า จะคาดหวังได้เลยนะ <laughs> Unexpected คุณเคยยืมเงินใครไปหรือเปล่าล่ะ ไม่แน่นอนเลย ฉันไม่ชอบ เป็นหนี้ใครด้วย <laughs> คาทาลีน่าบอกว่านั้นดีเลย นั้นทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นล่ะ แม้ว่าถ้ามีบางอย่างที่ไม่ดี เราจะปกป้องคุณเอง นั้นได้โปรด ไปด้วยกัน แต่คิดว่าน่าจะสนุกนะ ถ้าคุณพูดอย่างนั้นนะกัปตัน ถึงก็ได้โปรด นำทางผมด้วย มีคนเขาบอกว่า คอยอยู่ที่เมืองพาม่าไปกันเถอะ มาถึงเมืองพาม่าแล้วครับ โอเคซิไปไหน ไปโรงแรม โอ้ บุคคลที่กำลังตามหาฉันอยู่ที่นี่เหรอ ฉันสามารถรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นตุ๊บตับของฉันเลย <laughs> ตื่นเต้นเหรอ ดีเลยดีเลย ถ้า มันเป็น เรื่องที่เจอสาวสวยละ <laughs> อันนี้เหรอสาวสวยไม่ใช่ บาอะไร บาโบอลิก สวัสดีพี่ พี่ชายใครเลย <laughs> โอลิก คุณมีน้องชายด้วยเหรอ อาจจะเป็นนะ
Yes.
บาโบ นั่นคุณเหรอบาโบ น้ำตาไหลเลยได้เจอกัน หน้าตาคล้ายกันนะครับ เป็นคุณจริงๆด้วย พาฟิโอฉันในที่สุด ก็ได้ ตามความปรารถนาของฉันแล้วได้เจอกันแล้ว ฉันทำงาน หนักเลยที่จะได้ตามหาคุณ แล้วก็ ถึงได้ มี quest ด้วย ประกาศ quest เอาไว้นะครับ เพราะว่าฉันคิดว่าในที่สุด ฉันคงได้พบคุณสักวันหนึ่ง ดิซบนะได้เจอกันเลย และทั้งสองคน เราทั้งสองได้ถูกแยกกันหลังจากที่ ได้เจอกันครั้งหนึ่งเมื่อ ได้เป็นลูกเรือเหรอกาลาสีเรือ ฉันก็ได้เป็นนักผจญภัยจนกระทั่งได้พบคุณกัปตัน แล้วก็ คุณก็ได้ช่วยเหลือ ดีเยี่ยมเลย เดี๋ยวก่อนนะ ที่เราจะได้กลายเป็น คนที่ได้ช่วยเหลือ เงียบก่อนเอมิโล บา อีกคนหนึ่งนะ ฉันก็ มี skill ที่พัฒนาขึ้นในการค้าขายและกลายเป็น พ่อค้าเครื่องเทศ แล้วก็ตามบาโบ คุณก็ ไม่ได้เจอแต่คิดตั้งหลายอย่างเลยนะตั้งหลายปีเลย ฉันก็เห็น ผมของคุณก็ได้หายไป บางส่วนเลย <laughs> มีเรื่องราวเบื้องหลังอยู่นะ อ๋อมันมีการศึกษาพวก perfume เครื่องหอมแล้วก็เครื่องเทศ แล้วก็กลายมาเป็นพ่อค้าเครื่องเทศ ถูกต้องเลย ในวันหนึ่งฉันก็ได้ชิมเหรออะไรก็พืชอะไรก็ไม่รู้ที่ ทำให้เป็นไข้ ทั้งร่างกายฉันเลยโอ้โห นั่นเลยฉันคิดว่าฉันคง ต้องตายแล้วแหละ จนกระทั่ง ไม่ได้พบคุณอีกครั้งเลยนะคิดว่าไม่ได้พบคุณอีกก็ไข้ของฉันก็ได้บรรเทาลง จนฉันสามารถเดินได้อีกครั้ง แต่โชคร้าย มันก็เกิด การสูญเสียผม ตรงส่วนหน้า <laughs> อ๋อหัวเถิก <laughs> ของฉัน โอ้มันนั่นเป็นเรื่องน่าอายเลยแต่ พยายามคิดอีกทีหนึ่งที่คุณได้ค้าขาย ผมของคุณก็มีค่าสำหรับชีวิตคุณ <laughs> เอาสองพี่น้องก็ได้คุยกันอย่างสนุกสนาน ไม่ใช่เจอกันอีกครั้ง บาโบก็บอกว่า ก็ดีใจมากเลยที่ได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่ง เราคงจะได้ กลับไป มี ความสัมพันธ์ ร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วที่ไหนที่คุณจะไปล่ะคาทาลีน่าถาม ก็ว่ากันว่ามีเครื่องเทศ ที่ เย็นเหรอบิศาจนะ รสชาติเย็นอยู่ที่เมืองตูนิส ฉันวางแผนที่จะไปสำรวจที่นั่น เพล่าบอกว่าเครื่องเทศที่มันจะเย็นให้ ฟังดูน่ากลัวเหมือนกัน <laughs> คาทาลีน่าทำไมพวกเราไม่ไปกับเขาล่ะ ฉันก็กังวลเจ้าเครื่องเทศ อะไรเนี่ยนะที่มันเย็นๆโอลิกได้พบกับพี่ชายของเขาแล้ว สำหรับ การเจอครั้งแรกเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ควรจะให้เขาทั้งสองคนได้อยู่ด้วยกัน สักครู่หนึ่งนะ ดีเลยฉันก็ เดาว่าพวกเราคงจะได้ ตามหา ชูเอา แล้วเราจะได้ไปกัน ก่อนที่เราจะได้ไปกัน ตกลงงั้นเราเดินทางไว้ด้วยกันสักครู่หนึ่ง จริงเหรอครับ โปรฟิโลก็คงดีใจได้คนไปร่วมทางนะขอบคุณคุณมากกัปตัน บาโบก็บอกว่าผมก็ดีใจ ฉันจะสามารถ มีเวลากับ น้องชายของผมครับ คาทาลีน่าบอกว่า คุณพูดว่าจะไปที่เมืองตูนิสใช่ไหมนั้นไปกันเถอะ โอเค มาถึงเมืองตูนิสแล้วครับก็ ทำตามภารกิจนะครับ ไปที่ตลาด บาบิลว่ายังไง ฉันได้ยินว่าที่นี่มีเครื่องเทศ ซึ่งมีรส เย็นอยู่ที่นี่ ขอฉันดูหน่อยได้ไหมครับ รสชาติเย็นเหรอคุณต้องหมายถึง coriander เพล่าบอกว่าไหนขอดูหน่อย ใบมัน ที่จะเป็น coriander เนี่ยเดี๋ยวเราชิมดูหน่อยสิ อยากได้ไหมนะ <laughs> อะไรเนี่ย ผู้อะไรเนี่ยรสชาติอย่างนี้เนี่ย <laughs> เจ้าของตลาดว่าซีซัวกินไม่ได้นะ <laughs> ใบของมันนี่ มันหาได้ยากเลย เพราะว่า มีรสชาติค่อนข้างขม ขมมากเลยทู แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่นี่ เขาใช้ซีดเหรอ เมล็ดเหรอ Coriander seed เมล็ดของมันนี้ ใช้ประโยชน์ได้มากที่จะ อ๋อ กลบกลิ่นของเนื้อ โอ้ คุณควรบอกฉันก่อนที่จะกินมันนะ <laughs> บอกไม่ทัน ในข้อเท็จจริงทำไม คุณจึงต้องมีใบพวกนี้ด้วยล่ะ ถ้ามันไม่ได้ใช้ถ้าไม่ต้องใช้มัน ชาวนั้นก็บอกว่า นั่นเป็นความผิดพลาดของคุณที่กิน อะไรที่ อยู่บนพื้นเหมือนตัวแบดเจอร์ <laughs> เอาเราว่าเป็นสัตว์เลยอะไรนะ ฉันแค่ลองชิม เดี๋ยวจะยัดไอ้นี่เข้าปากเจ้าแล้วฟู <laughs> ทะเลาะกันละเอาสงบลงเดี๋ยวละ แล้วก็ ดึงใบมันออกแล้วก็ ล้าง ปากของเจ้าซะ ได้ครับกัปตัน บาบิลก็บอกว่า ผมก็ประหลาดใจที่คุณจัดการ ให้ผู้คนอยู่รอดที่นี่ได้นะ พี่ชาย น้องชาย ดีเลยผู้คนก็ ต้องปรับตัวนะไม่ว่า มันจะมี สิ่งที่มารบกวนหรือภัยธรรมชาติอะไรนี่เป็นวัฏจักรที่พวกเขาจะต้องหาทางด้วยตัวของเขาเอง แต่ของตลาดว่า อย่างไรก็ตามเจ้าเมล็ดนี้มันเป็นที่นิยมมากเลยแต่ใบของมันนี้ ค่อนข้างไร้ประโยชน์ เพราะว่ามันรสชาติไม่ดี มีข่าวลือว่าใบของมันนี้ พบบ่อย ใช้เป็นส่วนผสมของอาหารเหรอในทางตะวันออกไกล แต่ ก็ไม่รู้ว่าฉันจะสามารถ จะไปที่นั่นได้หรือเปล่าดังนั้นจุดๆ ฟังดูเหมือน คุณ ไม่ได้กำไรตรงนี้นะ แต่ถ้าคุณสามารถขายสิ่งนี้ได้สักที่หนึ่งขายใบ ขมๆเนี่ย ฉันก็เห็นด้วยนะ บาบิลก็บอกว่าดังนั้น ถ้าฉันซื้อเจ้าใบพวกนี้เนี่ย มันก็ ของฉันเป็น ให้พ่อค้าเครื่องเทศก็อาจจะสามารถขายมัน ได้นะ เจ้าของตลาดบอกว่า ถ้าคุณจะซื้อมัน ฉันก็ไม่ว่าอะไรคุณหรอก เอาละอย่างงั้น ก็ซื้อของสักหน่อยนะ แล้วพวกเราก็จะได้กำไร ไปด้วยกัน
Welcome to the market.
ขอดูซิให้ทำอะไรต้องมาดูใน mission นะครับใน mission แล้วก็ดู mission ก็จะบอกว่า เราต้องทำกำไรจากการขาย calendar 5,000 โอเค นี่จริงๆควรจะขึ้นตัวนี้ให้ ในเมนูให้ดูนะครับ มันเป็น สิ่งที่เกมต้องปรับปรุงอย่างแรงเลยเพราะมัน แล้วเรา ทำ quest ไม่เข้าใจนะ แต่มันเป็น quest ของตัวละครตั้งแต่เริ่มแรกก็อาจจะยัง มีข้อผิดพลาดได้นะครับโอเคเข้าใจแล้วเอาไปขายครับนี่กดตรงนี้
Welcome to the market.
เขาขายที่เมืองที่เราซื้อไม่ได้ ครับเราก็มาขายที่เมืองเบรุต ได้ราคาดีเลยเป็นแสนเลยโอเค โอเคเรียบร้อยไม่ต้องละแค่นี้ละ ได้แล้วขายละ เอาละ ดูสิไงพอขายเสร็จก็ ขายได้ราคาดีเลย เราทำได้แล้วน้องชาย เราก็จะได้กำไรจากการขายใบนี้ โดยไม่มีใคร ที่สามารถมาซื้อได้เลย <laughs> ไม่มีใครสนใจ ฉันภูมิใจในตัวนายนะบาเบล ฉันคิดว่า คุณก็เติบโตขึ้นเลย เพล่าบอกว่า พวกเราก็ขายใบนี้ได้แต่ ฉันไม่สามารถช่วยให้รู้สึก ขายความวิตกกังวลเล็กน้อย <laughs> อะไร ถ้า เขาจะถามเรื่อง การคืนเงินเหรอ พอฟิโอบอกว่า เราจะขาย คอริเดลทั้งหมดเลย แล้วก็ พวกคุณจะทำอะไรต่อไปล่ะ บาเบลก็บอกว่า เขาว่า เมืองท่าที่อยู่ทาง ตะวันออก ก็จะมีของหลายๆอย่างที่จะขายจากอินเดียนะ แล้วก็คงจะได้ ของที่ดี ที่จะมาขนส่ง แต่ว่า มันอาจจะ มีราคาถูกลงถ้าเราได้ซื้อ ของจากต่างเมือง ซึ่งถ้าทำไมฉันจึงจะวางแผนที่จะ ไปที่นั่น ไปซื้อ เครื่องเทศจากในอินเดีย ฉันคิดว่า เส้นทางของฉันน่าจะเป็นเมือง จาฟาโอเค แคทาลีนาบอกว่า อ๋อดินแดนนั้น ฉันก็ไม่ได้เคยไปสำรวจมาก่อนนะบางที ชูเอาก็อาจจะไปที่นั่นด้วย นั้นเราไปที่เมืองจาฟากันเถอะ โอเคดู quest หน่อย โอ้ยังไม่จบนะ ก็ไปตาม quest ครับเดี๋ยวดู quest จากในนี้ mission จะได้รู้ ไปโรงแรมที่เมืองจาฟา โอเค มาถึงเมืองจาฟาแล้วครับ ดูใน quest ไปเลย เพลล่าบอกว่าขอประทานโทษครับเจ้าของโรงแรม มีคนชื่อ ชูเอามาแถวนี้ไหมครับ <laughs> ชูเอาเหรอไม่เคยได้ยินชื่อเขาเลย ฉันไม่คิดว่าจะมี คนชื่อนี้อยู่ที่นี่นะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าเราจะเสียเวลาแล้วล่ะ ซาลีน่าบอกว่า อันนั้น ไม่มี อะไรจะเป็น ชูเอา ดังนั้นเราก็จะไปที่ตลาดกัน
What do you need? A bed
ตามล่าชูเอา
or
โอเคไปที่หนึ่ง อาเบลบอกว่า มีสไปซี่ เครื่องเทศจากอินเดียไหมครับ เครื่องเทศจากอินเดียเหรอ แล้วก็จะมี ขิงบางส่วนนะ ถ้าคุณสนใจ ในเวลานี้ นั่นแหละ เอมิลิโอคุณลองชิมดูบ้างดิ <laughs> อะไร เอ้ยเดี๋ยวก่อนทำไม เจ้าถึง ไม่ลอง กินทุกอย่างให้ของด้วยตัวเจ้าเองนะ <laughs> เจ้าของตลาดบอกว่ามันค่อนข้าง เผ็ดนะเพราะว่าผมก็ไม่แนะนำให้เจ้าได้กินตอนนี้เลย เจ้าต้อง มันใช้ในการเอา กลิ่นเนื้อออก กบกลิ่นนะแล้วก็ บางทีก็ ทำเป็นชาทางตะวันออกด้วยชาขิง ดังนั้น เราก็คงจะทำประโยชน์ ได้จาก การซื้อ ginger ขิงตัวนี้นะ
Welcome to the market.
เอาละ <laughs> ดูจะทำอะไร เอามาดูในนี้ ไม่ยอมบอกเรามาดูในนี้เองทำอะไรต่อ โอ้ ทำกำไรจากการขายขิง 5,000 บาทโอเค พอเรา ขายขิงได้คาทาลีน่าก็จะบอกว่าเราสำเร็จในการ ทำกำไรแล้ว <laughs> บาบิลก็จะบอกว่า เราก็จะได้ กำไร ที่ ในฐานะนี่เราเป็นพ่อค้าเลยนะเนี่ย <laughs> ครับ ดูต่อนะครับ มี คนเป็นพ่อค้า และขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยถ้าคุณสามารถได้รับการลดราคาของก็จะได้กำไรสูงด้วย เมื่อเราได้ของมาเรียบร้อย คุณก็จะสามารถ ซื้อของได้อีกครั้งคือเป็นรอบของการขายของก็จะสอนเราเนาะ เครื่องเทศก็ เป็น พ่อค้าขายเครื่องเทศอย่างฉันก็จะมีความเชี่ยวชาญในการขายเครื่องเทศแล้วก็ เครื่องหอม perfume คุณก็ควรจะเข้าใจไว้นะ แล้วก็ คุณถามพวกเราว่าจะให้คุณร่วมมือกับ อยู่ในเรือของเราเหรอ อ๋อไม่หรอกครับขอบคุณ <laughs> เมดนี้เรามีตั้งแต่แรกนะผมลืมไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ใส่ไว้ในเรือเลย เขาก็ได้กับเวลาเราเล่นคาทาลิน่าก็จะได้เมดระดับ C คนนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาไว้ในเรือ พบแพนฟิโอก็บอกว่า ฉันไม่คิดว่าพี่ชายของฉันก็อยากจะเหมาะกับเรือของเราหรอก เขาก็คง มีบางคนที่ จะเห็นเลือดสักหยดนะ <laughs> กลัวเลือดเพราะนิสัยต่อสู้ อย่างโชคร้ายเลยนะแต่ก็คิดว่าเขาอาจจะ แนะนำฉัน ให้มีสูตรผสมพิเศษ <laughs> คือในการทำอาหาร ว่าบิลงั้นเรากลับไปที่เมืองพาม่า ฉันเกรงว่าเราคงจะต้อง ได้ทำอะไรให้กัปตัน สักเล็กน้อยถ้า พวกเรายัง ท่องเที่ยวไว้ด้วยกันอย่างนี้ก็กลัวจะรบกวนเกินไป <laughs> พาไปซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่แล้วอ๋อผมขอโทษนะ ผมลืมไปว่าพวกคุณยังต้องมีอะไรจะต้องทำอะไรให้ฉันได้ละ คาทาลีน่าบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอก ในขณะนี้ฉันเองก็ มีความสนุกที่จะได้ผ่อนคลายในการผจญภัยครั้งนี้นะ เอาละดังนั้น แล้วก็พาบาบิลกลับไปที่เมืองพาม่า พากลับไปเมืองพาม่านะครับ มาถึงเมืองพาม่าแล้วครับ โอเคตาม quest ไปน่าจะไปที่โรงแรมใช่ พาบาบิลมา ยินดีที่ได้เจอคุณนะ พี่ชายน้องชาย มันก็เป็นความรู้สึกที่ อยากที่จะปฏิเสธ <laughs> เติบโตขึ้นมาแล้ว ฉันก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในเวลานี้ที่เมืองพาม่า นี่เป็นเมืองหลวงของเครื่องเทศเลยของเมดิเตอร์เรเนียน แพรฟิโอก็บอกว่า ดีมากเลยฉันก็พยายามจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะ นั้น ดูแลตัวเองด้วยนะจนกว่าเราจะพบกันอีก แล้วก็ อย่ามากินอะไรซีซัวนะ <laughs> ของแปลกๆแน่นอน ฉันจะระมัดระวังนะครับ เพล่าบอกว่า หัวของฉันรู้สึกงงๆครับ ฉัน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า คอลันเดียเนี่ยมันทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ <laughs> อย่างนั้นเรา จะเริ่มกังวลเกี่ยวกับเขา มากกว่าบาเบลหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ซีซัวกินใช่คุณพูดถูกนะคาติน่าบอก เจ้าของโรงแรมบอกขอประทานโทษ คุณผู้หญิงแคทาลินาเอเลนโซใช่ไหม ใช่เหรอแต่ว่า คุณต้องการอะไรจากฉันเหรอ อ๋อมันเป็นความลับแต่ มีทหารจากสเปน กำลังมองหาคุณอยู่นะ <laughs> ทหารจากสเปนเหรอ หรือจะเป็น ผู้บัญชาการชาเวส <laughs> ไอ้อะไรอย่างนี้เนี่ย ถ้าจะเป็นชูเอาจะรู้สึกว่า เราคงจะได้จับกุมเขานะเนี่ย มันคงจะเป็นปัญหาที่เราจะต้องวิ่งหนีเขาอีกครั้งหนึ่งนะ อย่างนั้นเรารีบออกจากที่นี่โดยด่วนเลย บาร์บี้ก็บอกว่าฉันเดาว่า มันคงได้เวลาละบอกลากันแล้วดังนั้น นี่ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ได้กำไรที่เราได้ทำด้วยกันขณะเดินทางด้วยกันนะครับ และเป็นของขวัญของผม ซึ่งเป็นเวลาที่ดีเลย ที่จะให้คุณ ได้โปรดรับมันไว้นะครับ <laughs> ไม่รู้มาก่อนเลยขอบคุณค่ะจนกระทั่งเราได้พบกันอีกนะคะ โอเค ตามหาคน จบ quest แล้วครับมี quest ต่อไปนะครับ
Learning is the joy of
เลเวลขึ้นเลยพาขึ้นเรือ
Hello!